คุณขวัญเลิศนะคะพานิชมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำเภอศรีราชาสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาเทควันโด ชิงแชมป์ภาคตะวันออกครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ในวันนี้ สำได้รับการสนับสนุนจากศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้มีผู้สนับสนุนศิลปะบันเทิงร้านคาเฟ่ยินดีเฮาส์และการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ และขอขอบคุณท่านอาจารย์ผู้
ครับก็ กราบเรียนท่านสมัยที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเทควันโดรีเจนต์แชมเปี้ยนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเล่นกีฬา อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพ
ไปในเส้นทางความฝันของตัวเองนะครับ สู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ รวมถึงครับ วันนี้มามอบนะครับเงินสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของน้องๆนะครับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ในโอกาสนี้นะครับพี่ๆสื่อมวลชนจะได้ทำการเก็บภาพนะครับ รวมถึง อีกทีหนึ่งสองสาม ชลบุรีนะครับคุณไพบูลย์เสริมศักดิ์ครับนายกสมาคมสื่อมวลชนศรีราชา จังหวัดชลบุรีและก็
แต่ยังสู้เจ้าแม่มองอยู่ครับจังหวะใส่ไปนี่ครับ เอาลงแล้วแม่ ดีครับสายตายังดีครับ เอาเป็นเข้า
นักกีฬาเทควันโดทุกคน ใส่ชุดเทควันโดให้เรียบร้อยแล้วมา